สงครามของเราไม่ใช่เพื่อความเชื่อของเราที่เราต่อสู้ก็เพื่อขับไล่อำนาจจากต่างชาติออกจากแผ่นดินของเราเราคือกอารทลาะเราคือมือสังหารพวกเราจะสู้โดยไม่เสียดายชีวิตเราจะเปิดเสืกต่วยไร้ความปราณีใ,ใดๆ นี่ก็คือหนทางของนักกรบที่ไม่อยู่ก็ตายนักกรบที่แท้จริงอ Call ต f Duty m o d e นวอร์แฟร์ยี่สิบสี่ชั่วโมงกอนหน้านี้อ Budensk เรียกรกูทีวันถึงชาร์ลีทูเอ็กชั่ว่ามาเลยเอ็กชั่เห็นจุดจอดฮอแล้วดูเหมือนพวกเราจะมาทันเวลาพอดีถ้าผู้พันรับทราบ์ทีวันทีมแม่นปืนเข้าประจำตำแหน่งพร้อมรบเต็มที่คุณเข้าไปได้เลยผู้พันเดี๋ยวถ้าแบบนี้มีปัญหานะคะทำไงได้ไม่ทันแล้วล่ะไม่จุดกว่าฉันอนุญ,ญาตให้เสือกคะ่ะอุย้ยว่าเจ้าถึงทรีวันได้ยินและตอบด้วยได้ยินชัดดีว่าทหารบีอะไรว่ามาเลยนายพุดบาร์คอฟได้คนส่งคอลินกลสไปที่ท่าเรือของเขา และได้สั่งทหารรับจ้างของเขาให้ขนส่งไปที่เออร์ซิกสถานในคืนนี้พวกคุณอยูรับอนุญาตที่ใช้อาวุธได้นะแต่การใช้ปืนในกองทัพของรัสเซียนั้นเราไม่อยากให้มีปัญหาระดับชาติก็ไม่มีอะไรก а р а н т и ว่ากองทัพรัสเซียไปเกี่ยวกับเรือ่องนี้ดิเคสเข้าใจแล้วเล็กซ์ตอนนี้แค่หาตำแหน่งของแกสก็พอรวมไปดวยของนายพลบาร์คอฟแล้วก็ที่บอกมาก่อนที่จะมีเรื่องรับทราบว่เชอร์เดี๋ยวพวกเราจัดการเรื่องนี้เองส่งสุดท้ายลงไปแล้วครับชาลีติเอโชนี่แฮมเบอร์ทูวัน สุดพุ่นเป็นปืนถึงตำแหน่งแล้วครับเรากำลังกลับฐานดูกันเลยเจ้าหน้าที่ทุก่วยเขาา้าประจำตำแหน่งรับทราบกำลักไปครับพูดแลว้วจัดการดูวี่ได้ตามแผนที่วางปะคดอ,อุบาครับจะย้ายของในคืนนี้ทรีวันปิดไฟซะสิ พวกมันจะมีกันสองคนนะครับกรลหังพวกเราอยู่จะตหารทัพจา้าสกคนไม่ใส่ยูนิฟอร์มทหารเข้ามาได้ระยะละจัดการได้เลยครับเกลีย์โอเคตอนที่พวกเราไปที่ขอบประาพาไปดูปื้นที่ด้านล่าง โคตรทรีวันถึงบลูไวกิง้งไฟฟ์ติดโปร้อมยิงนะเดี๋ยวยนืนยันเป้าหมายให้รับทราบทรี 1. วันไวกิ้งสแตนบายตรวจพอบเพื่อดีเพื่อดีเยนว่าไม่มีทหารรัเสเซียอยู่ข้างล่างนั้นมีพาทัพมาที่ประตูใหญ่เจอรถขนส่งขนาดกลางตอบมาใช้ขนแกส๊สนั่นเลยมีรถอีกคันก็ลังเข้าปะผมรถลหน้าวเวนดะดูรักษาความปลอดภัยยิงตรงนี้แหละไม่เจอกองทัพรัเสเซียปลอดภัยยิงได้เลย b ู u ไวกิ้งไฟฟ์ดีเอ็กโคทรีวันนะเจอกองกำลังทหารทั้งผู้ดูต่างใต้ยิงตรงนั้นได้เลยรับสัตว์ทรีวันล็อกป้องไวพร้อมอยิงในห้าวินาทีเออห้าวิเดียเลยไปยังไงยังมีเสียงฟ้าผ่าเลยกระบทนั่นนะ่ะถึงเอ็กโคทรีวันโดนเป้าหมายเต็มๆเลยไวกิ้งกลับฐานก่อนนะขอให้โชคดี ช่วยดิบา,รากรวยเองที่เหลือเราจัดการต่อเองเฮ้ยข้างหน้านั่นดูรวยลาดตะเวนพร้อ,ปรอมปืนหลายนายเลยกลับตรงนี้ก่อน ให้บวบมันไปก,กล่คั้จะการมันเลยเรียบร้อยลุยเข้าไปดูเหมือนจะมีคนจอบเล็ดกับไฟนะครับเฮ้ยสุขคูณแล้วหรอปุ๊กมันเถอะโดยนยคูด K B ซะว้าง ไอแ,แม่รวงเุ้ยเจรุดไฟวะสุขรรมปกันซะปาไปสุขสุขีซะ กับเลยรับรับผมอยู่แล้วระว,วังโดนไฟด้วยสิพื้นที่นี้ไม่ใช่พื้นที่คุณเคยของเราระว,วังตัวกันด้วยนะ นกู้เผาไปทางด้านโดดระวังตัวด้วยนะตรงนี้จุดอับของเรา,ราเฮ้ยจะสืบรอโอ้โหหายเฮ้ยมีทหารเสียชีวิตหนึ่งนายพวกมันก็ชั้นสองครับไม่ไดีกดเอาไว้หาทาไปที่นี่ได้ออกไปให้มันออรู้ตัวออกหลังข่าวเลยจะกลับมาสักบุกเข้าไปเลยดีกว่านะเราต้องกู้แก๊สมาก,ก่อนที่มันจะหนีไป สอบไฟเบลิงเราระวังไว้ดีนะไฟเบรดับแล้วเครื่องตำแบงเลยตแต่ตอนี้เราเสียเปรียครับเราต้องเรียกไปจัดการมือก้นนะมันยิ่งบุ่เราจากชั้นสองนะครับเกรี่ยไปถล่มมัน కిం తురి వఈ లాయ లాయ కి బిచారమన మాయ మా దేగల అరా పాయ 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 ตามไปที่พื้นกดและเคลือนตัวขณะที่ไฟมันดับไฟดับแล้วออกไปจัดการมันเลยจุดสุอยู่ตรงนั ल ल ้นขึ้นไปจัดการมันเลย ไอ้โคโยนเลยให้มันกินเลยออมไปจัดการมาเลยไอ้โคจะการไปกดได้แล้วทำดีดีมางสิเววกิดผู้บัญญัติดีครับพวกมันกำหลักพังกดังเข้ามาครับ แกซูอยู่ข้างในนี่แหละขอพวกเรายัางมาทันหรอเกลือครับเกลียเกลียของต้องอยู่ข้างในนี่แหละใส่ไดกากัซะลุยเลยล่ะแบกอะไรวะมาตัดไฟด้วสิเหลือแต่ขาวกับดำเลยตามฉันมา ดูหลังให้ทุรีวันไปจกกัดการเลยหมดไปไม่เนือ้ออดเสียไรวะไม่ใช่ผีก็แล้วกันได้คนที่ตัดไฟนั่นแหละไม่ได้ผีดีกว่าปปากันนล้นเหละกับป๋าเนั่นแหลนะเมื่อกีเห็นไหมนะเจศสะตูแล้วยิงเลยดงนะ Chạy này là Tôi phúc cán cơn bánh thì thẳng được thân bốn Tôi bị đi về ไปไลอลไปเปิดไฟกลับม,มาเถอะพวเราจะหาแก๊สได้รับทราบทรีวันรับทราบเที่ไฟได้เลยครับเปิดไฟซะหาตำแหน่งของแกส๊สแลกก็จากที่นี่กันไฟจัดให้ไฟกลับมาแเ้วอะไรนี่เราสวยเลยนี่มันตาลัสเซียนี่เปวยเออราพิเศษซะด้วยทรีวันถึงวัดเช่ปลาขอมา,มาจ้างสเปซนัสมาพวกเราฆ่ามันไปก็ปรุดีบอเจนที่เดี๋ยวดิขอพิเศจเป็นคำสั่งจากเพื่อนบงต้องทำภารกิจที่เสร็จเราไม่มีสิทธิเลือกนะ มันเคยมีที่ไหนกันเล่าทรีวัดรทราบลับเปลี่ยนเราก็ตร,จรวจย,ยืนยันของนี่ซะจะได้ไปเตรียมรถกันต่อรับทราบใช่จริงๆด้วยยืนยันคอลินแก๊สรับทราบทรีวันลำเลียงของกลับฐานได้เลยรับทราบกำลังหลบดี ต้องหน่ายลมกลบสักหน่อยดูด้วยโปรซาพวกเรากำลังเดินทางไปที่หน่วยรวมพลยิงระวังด้วยนะทำดีดีมากอเล็กซ์นี่ไปที่ตำแหน่งได้เลยเฮ้ยรถอดยน่อเฮ้ยปโปรซาพวกเราถูกจมตีมาจากพเราไปสามชีออติ p ีนะครับ สี่วันนี้วัตช์เจอและนี่และตอบด้วยอเล็กซ์นี่และตอบด้วยสี่วันผมมาช่วยเหรอวมาเฮ้ยใจพวกพวกผมไม่ใครวัดเนี่ยเฮ้ยเห็นละบวชครับมาโนย์นี่เร็ว ไม่ใช่พวกรัาเสียครับของรัพทหารอเมริกันหลวนเนี่แล้ก็พวกเราต้องเผ็ดกันแล้วไปเด้วเ้ยไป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 รีบไปรอพ่อมาเลยเร็วๆก็เกืดสัะเกิดแย่ก้ยไอ้กูจีตวันย์วัดเจ๊ออเล็กซ์นี่เกิดอะไรขึ้นไปกลุ่มก่อการท้ายตัวตีเราทหารทหาไรไหน แกสถูกจริงไปได้ตอนนี้ขอคนไปช่วยด่วนเลยรับทราบตอนนี้จจกำลังทหารลัสิซไปทิศทางใดอยู่อ่ะเดี๋ยวจีบไปช่วยนะว่าชะทราบแล้วเปลี่ยนปฏิบัติการตอนนี้ถูกแทรกแซงแล้วหมายความยังไงอ่ะคุณไม่มีสิทธิ์ในเรื่องนี้ละไงท่านผู้พันแต่นั่นคนของผู้ผมนะเราต้องส่งเงินตอต้นเรี่ยเข้าไปเดี๋ยวนี้ไม่เด็ดขาดค่ะนั่นเป็นจิสิทธิ์ของคุณนะผู้พันลาสเวลลท่านในพลครับคนของผมขอเวลาท่านหน่อย ได้ครับท่านตอนนี้เรามีเรื่องแล้วเคลมรินปิดจ่องทางการต่อรองทั้งหมดก็งกรือรบที่หกเข้าสู่แกรซีและอาวุธเคมีก็หายไปเรื่องนี้อยู่เกี่ยวกับร,รับผิดชอบของคุณนัลาสเวลจัดการซะท่านนายพลคะตอนนี้หน่วยข่าวกรองคือวัตถุที่ดีที่สุดของเรานั้นพวกเราลองแล้วขอที่ดีกว่านี้วัสดีจอน ว่าไงเจทำอะไรอยู่เหรอยู่ไหนก็ได้ยุ่งอยู่นะฮะตอนนี้จะมีปัญหาเนะนกับพวกรัสเซียหรือเปล่าเนี่ยข่าวไปถึงเร็วนะตอนนี้อาวุธชีวภาพตกอยู่มือผู้ก่อ,อก,การร้ายมันอาจจะไปอยู่ทุกที่ทั้งปารีสแล้ก็ดิวยอร์ได้ข่าวมาว่าอยู่ลอนๆไปได้ยินมาตอนไหนเนี่ยเจ๊ข่าวแมนอยู่เมื่อกี้นะ